ห้ามกรีดร้องถ้าไม่อยากตาย
เจอแบบนี้จะไม่ให้กรีดร้องได้ยังไงเนี่ย
พวกเราจะมีชีวิตรอดไหม ไปรับชมกันเลย
คลิปก่อนๆหน้านี้พวกเราได้เคยสัมผัสประสบการณ์ห้ามนอนหลับสุดน่ากลัว และในวันนี้เราจะมาสัมผัสประสบการณ์สยองกันอีกครั้ง ซึ่งมีชื่อว่า ห้ามกรีดร้อง
และนายจะบิ้วให้น่ากลัวทำไมเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นโว้ย
เออ
โอ้ย
จิ้งเหลนบนดาวฉันยังน่ากลัวกว่านี้อีกอ่ะจะเกิบ
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห
เออน่าประหลาดกว่าฉันด้วย
โอ้โหยิ่งกว่านายอีกเหรอเนี่ย
เออ
อยากรู้จริงๆว่าสิ่งมีชีวิตที่มันอัปลักษณ์กว่านายนี่หน้าตาแบบไหนวะเนี่ยไปดูกันเลยทุกคนครับและอย่าลืมนะครับผมสั่งซื้อเสื้อมาเราได้ที่กลุ่มกบเลี่ยนหลามแหน
ซื้อเยอะๆเลยนะทุกคน
เออมันร่วมเป็นครอบครัวนินจาด้วยกันสิ
คนนี้ชื่อว่าทักคิดทอมทุกคนครับโอเคโหชื่อโคตรแปลกอะเพิ่งเคยได้ยิน
มีอะไรบางอย่างที่ชั่วร้ายอยู่ในบ้านหลังนี้
กินจิตวิญญาณของพวกเรา
เราจะไม่สามารถออกไปได้จนกว่าเราจะคิดออกว่าต้องทำยังไงเอออุ้ยเราเหมือนเล่นผีถ้วยแก้วอ่ะเนี่ย
ว้าย
เห็นผีหรือเปล่าพวกนาย
เย้
โอ้ jump scare สุด basic มาดูกันเถอะว่าเราสามารถติดต่อใครได้บ้างทุกคนอ๋อมันเรากำลังจะเล่นผีถ้วยแก้วไว้พวกนาย
โอ้โห
คือฉลามนายสัมผัสได้เปล่า
อุ้ยเอาละใครตีอะไรวะเนี่ย <laughs> มีใครอยู่ไหมนี่ฉลามถามเว้ย
ผีเข้ามาเยอะๆเลยฉันรออยู่นะ
โอ้ยโอ้ดีไป
ว้าย
yes ยังไว
โอ้โหมีคนอยู่มาตอบ yes มาทุกคนคุณเป็นวิญญาณที่ดีหรือไม่ดีมาดูซิว่าดีหรือไม่ดี
อย่าบอกนะว่า
เออจะไปโนไหมแบบไม่ดีไหมเอ้ยมาทาง yes
อ้าวดีดี
และคุณช็อกคิดทอมทุกคนครับถามว่าจะตายเมื่อไหร่ N O I N O W ตอนนี้เลย อ้าว
ไอ้คุณทักไปไหนอ่ะ
ฉันเหมือนจะเจอคุณชักคิดทอมนะตรงนั้นเนี่ย
เมื่อกี้ยังเล่นผีถ้วยแก้วด้วยกันอยู่เลย
เราต้องทำการตรวจสอบห้องข้างบนทุกคนคะมาดูซิตรวจสอบเลยเว้ย
โอ้เวลาเวลา
เออมันมีเวลาเนี่ยต้องรีบเดินนะทุกคนหูน่ากลัวมากอ่ะทำไงต่อดีห้องข้างบนนี่มีอะไรอ่ะทำไมทำเป็นแบบเนี้ยดำๆมา
หลับตา
อย่าบอกนะว่าเรานอนหลับโอ้โหนอนหลับเฉยเลยเอ๊ะ
โอ้
เอเลี่ยน
เหมือนเอเลี่ยนเลย
โอ้ยหน้าตาฉันเลยนี่
นี่มันคือย่านายหรือเปล่านี่
อุ้ยโค้งหน้าโค้งหัวเหมือนเปียบ
อ้าวแล้วคือ
ว้ายเย่ ว้าวว้าวว้าวโอ้แล้วอะไรฉันด้วยโอ้ย
โอ้โหย
โอ้ยไล่ญาตินายไปเลย
จังหวะนี้เราต้องวิ่งหนีนะทุกคนครับเดี๋ยวตรงนี้หนีได้ไหมเนี่ยเออนี่มันคือห้องตันนะเนี่ย ขออนุญาตวิ่งเลยเอเลี่ยนนายไม่วิ่งเหรอ
ฉันไม่วิ่งเพราะเขาขึ้นเตียงไม่ได้
อ่ะจริงเหรอ
อ๋อ
อ่ะลองอยู่ดี
โอ้โหยเอ้ยไม่ได้จะมาเร็วอย่าบอกนะว่านี่คือตัววิญญาณที่เราติดต่อก่อนหน้านี้
ไอ้ขึ้นเตียงมาเลย
โอ้น่ากลัวไม่ไหวเลย
อุ้ยแล้วสรุปเขาเป็นวิญญาณดีไม่ใช่เหรอ
เออ
และใครบ้างจะบอกตัวเองเป็นคนชั่วมาถามจริง
เราถูกผีหลอกผีหลอกซ้อนซ้อน
โอ้
เออ
ยวางมาหาฉัน
เอาจริงมันไม่ได้น่ากลัวมากเลยนะเพราะว่าหน้าเหมือนเอเลี่ยนมากเลยเราชินแล้วไง
เออ
โอ้ยหายไปแล้วประสบการณ์สยองขวัญสุดๆห้ามกรีดร้องแต่กรีดร้องไปซะเต็มเลยโอ้โห
อ้
ไม่ได้ก็มาเร็ว
ไอ้ขึ้นเสียงมาแล้ว
อ้าวอ้าว
เราต้องรู้วิธีออกจากที่นี่ว่ะโอ้โหต้องหาทางหนีเหรอ
เออใครจะอยู่ก็อยู่ฉันไม่อยู่แล้ว
ไหนเอ้ยมาที่กระดานนี้คืออะไรอ่ะ
ฮะ
ซิดให้เราไปนั่งเหรอ
โอ้โหและให้เวลาเท่านี้เองเหรอเนี่ย
เอออย่างน้อย
เออทางไหนห้องไหนวะ
เอ้ ยถูกทางไหมเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวมาทางไหนนี่อ๋อเหมือนเรามานั่งเล่นใช่ไหมนี่คือใครเอเลี่ยนไงตัวเมื่อกี้
เออญาติฉันเนี่ยเฮ้ยคุณ
เฮ้ย
โอ้ยคุณทอม
ทอม
คุณทอมมาเหรอ
เหรอ โอ้ยคุณทอมมาสื่อกับเราว่ะทุกคนหลังจากที่เล่นกับเราก่อนหน้านี้แล้วก็เดซมอลลี่
โอ้ตายทันควันและสื่อสารได้ทันควันด้วย
โอ้ยนี่ไงวิญญาณคุณทอม
ว้าว ช่วยพวกเราด้วยคุณทอมตีเลยเออ
ตีคุณทอมเลย
คุณทอมบอกว่าฉันจะช่วยตัวเองไม่ได้เลยจะไปช่วยพวกนายได้ไงวะ อะไรลงรถมีอะไรต้องสำรวจนะไม่เห็นเลย
ไงกดเปิดอะไรก็ไม่ได้อ่ะ
เออ
เออว่ะไม่มีอะไรเลยว่ะสงสัยต้องรอไปเรื่อยๆนะให้เวลาเมิดฉันคิดว่าฉันรู้วิธีหยุดสิ่งนี้ทำไงคุณทอม
ทำไงอ่ะ
เออบอกมาเลยอย่ามัวแต่อ้ำอึ้ง
เออจะได้ช่วย
อะไรเราต้องหาโทเทมของปีศาจและทำลายพวกเขาทั้งหมด
โอ้
ของถนัดเลยทำลายบ้านเนี่ยเผาเลยดีไหมอ่ะ
ว้าย
ให้เราตรวจสอบห้องทั้งหมดในบ้านไว้ตอนนี้หาโทเทมปีศาจนะทำลายให้หมดไหนดูดีว่าหน้าตาโทเทมเป็นไงทุกคนครับต้องเดินหาไปเรื่อยๆนะอ๋อนี่หรือเปล่ามีแสงนี่อ๋อนี่
เออ
Skibidi Toilet
โอ้ยนี่ไงโทเทมอยู่ในห้องนอนนะเจ้ากบ
ไหน
เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยก้อนดำๆอ่ะ
โอเคเลยหูมองไกลๆนี่มองไม่ออกเลยเนี่ย
เหมือนซากกบย่างเลย
อ๋ออย่าพูดแบบนั้น
ว้าย ว่าฉันหาไม่เจอเลยอ่ะพวกนาย
เว้ยนายสายตาดีสุดในพวกเราเลยนะเว้ยนายมองไม่เห็นได้ไงมา
โอ้ตาฉันมืดบอดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อุ้ยโอเคโอ้ยตอนนี้มีสองอันน่าจะครบแล้วนะนี่
เออ
เรียบร้อยทุกคนครับหลังจากนั้นคือเราไปที่โรงรถนะไปพบทอมนะเว้ย
ทอมอยู่นี่แล้วเจอรี่อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่คนละเรื่องแล้วเอเลี่ยนนายจะแบบรวมร่างกับเขาแล้วไงแน่
ฉันจะฟิวชั่นแล้ว
อะไรอ่ะสัตว์ประหลาดกำลัง weaker อ๋อกำลังอ่อนตัวลงทุกคนครับเรามีหลายอย่างต้องทำนะ
โอ้ย ก็รีบบอกมาเลย
เออให้ทำอะไรเดี๋ยวผมทำให้หมดเลย
อย่าบอกนะให้ลงใต้ดิน
เราต้องหา Demon Altar คืออะไรอะแท่นบูชาของปีศาจมันอยู่ใต้ดินเหรอเฮ้ย
โอ้ยและใต้บ้านนี้มันมีได้ยังไงล่ะเนี่ย
เออใครเป็นคนเอาไว้
กุญแจไปที่ห้องใต้ดินควรถูกซ่อนอยู่อ๋อให้เราหาใช่ไหมห้องใต้หลังคาเหรอโอเคอ๋อปีนขึ้นนี่ทุกคน
อ๋อ
แล้วก็มาหากุญแจได้เลยนะคะผมมาดูซิว่ากุญแจจะซ่อนอยู่ตรงไหน
เจอไหมอ่ะพวกนาย
ไม่เห็นมีกุญแจเลยไหนบอกอยู่ใต้หลังคาไง
กุญแจคุณทอมอยู่ไหนกุญแจ อ่านี่ไง
ไอ้
เออ
ว้ายเอเลี่ยน
เอเลียน
โอ้ยญาติฉันมา
ว้ายจะทำไงต้องหนีเหมือนเดิมใช่ไหมอ่ะ
โอ้
เออฉันว่าเราทำอะไรไม่ได้นะเนี่ยแบบเนี้ย
ย
โอ้โหยานายนี่แบบเร็วจริง
ไม่โดดลงก็ไม่ได้ปิดประตูไว้อ่ะ
อ๋ออ๋อ
มีแต่ว่าเราต้องวิ่งหนีไปเรื่อยๆสินะฉันว่าแล้วดูคนนี้เลือดโคตรน้อย
เออแล้วเขาเป็นเป้าหมายอยู่
โอ้เอเลี่ยนช่วยฉันด้ว
โอ้ยใครจะ
ย
โอ้ย
ช่วยเราเอา
พวกนายอย่ากรีดร้องสี่เกมคือห้ามกรีดร้องนะเว้ย
ลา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 
โอ้โหยคือไม่กรีดร้องแต่ว่าร้องเพลงสินะเหมือนนายวิ่งเล่นกับญาตินายเลยแม่
ตามผมสิคุณปู่ตามผมสิ
เออ
โอ้โห แล้วเมื่อไหร่คุณปู่จะเหนื่อยแล้วเนี่ย
น่าสิ
นั่นดิเมื่อไหร่จะหมดพลัง
เอเลี่ยนนี่คือจงกรมอยู่นะทุกคนก็ยังไล่เรื่อยๆอุ้ยเขามาไล่น้องสาวแล้วแม่
อ่าไล่ฉลามบ้างนะ
จะจบเมื่อไหร่เนี่ย
เออเมื่อไหร่จะจบเนี่ย
<laughs> ไม่ได้อยากกรีดร้องนะแต่อยาก
โอ้ย
อยากให้มันจบสักที
ไปหาแล้ว
ให้เราไปที่ใต้ดินเลยแหม่เอากูเจงไม่ได้เลยไม่ใช่เลย
เกมแปลกๆนะเนี่ย
แล้วก็เดินแหม่เปิดได้เลยแหม่
ต้องรอเวลาน่ะจะเกิด
โอเคเกมนี้คือถึงแม้ว่าเราจะถึงก่อนหรืออะไรเราก็ต้องรอเวลานะทุกคน
น่าเบื่อจริงๆเลย
อ่านี่เราลงมาแล้วเหรอโอ้ไม่มีเปิดประตูอะไรเลยเอ้ย
อ้าวระวังมาเลย เฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น
ว้าย
มีตัวไล่ๆหรือเปล่าอ๋อไม่ใช
เฮ้ยอยู่ฝั่งนู้น่น่ะ
โอ้ย มีก้อนหินเด้งขึ้นมาน่ะ
เออ
โอ้โห เดินต่อเลยถือไม้ไว้ด้วยดีกว่า อยากรู้ว่าเราสามารถพาคุณทอมกลับมาเป็นมนุษย์ได้ไหมวะเอาวิญญาณกลับเข้าร่างอะไรแบบนี้ทำได้ไหม
เออฉันก็อยากช่วยคุณทอมนะคุณทอมแป๊บเดียวก็ตายแล้ว
เออ
จะมาช่วยไม่ได้หรอกนะเขากลายเป็นผีไปแล้วนะ
โอ้ก็กว้างมานี้อืมโดด obby ทุกคนนึกว่าจะเจอบอสแล้ว
เออ ใต้บ้านมีขนาดนี้เลยเนี่ยพื้นที่เนี่ย
<laughs>
กว้างจังเลย
เราห้ามเดสมอลเล่เด็ดขาดนะเว้ยอ่ะคุณทอมพูดมา
ท่านบูชาอยู่หลังก้อนหินพวกนี้กันเหรอ
เราต้องเดินข้ามไปสินะโอเคเป็นเรื่องง่ายมากพวกเราผ่านบ่อยเอ
อ่ะ
เจอหนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วนี่สบายสุดๆจึ๊บ
ระวังอย่างล่วงนะพวกนาย
เออระวังนะเว้ยต้องโดดแล้วมาระวังจึ๊บ
โอเค
โอเคอันขึ้นลงขึ้นลงนี่ต้องระวังเลยนะคะผม จึ๊บ
ถึงแล้ว
เอโดดมา จึ๊บทางนี้โอ้โหสบายสุดๆไหนมาดูซิว่าแท่นบูชานั้นจะมีตัวอะไรนะทุกคนจะมีญาติเอเลี่ยนอยู่หรือเปล่านะครับ
หวังว่าจะไม่ใช่ยาชัดตัวใหญ่ขึ้นนะ
โอ้โห
อุ้ย
ฉันว่ารอบนี้อาจจะมาทั้งตระกูลเลยก็ได้นะ
ว้ยนี่ไงเห็นเป็นญาติเอเลี่ยนจริงด้วยว่าสองตัวด้วยเนี่ยว้าย
ไอ้ ไอ
ว้ยเราต่อ้สู้ให้เราต่อสู้
แต่มันไม่มีเลือดเลยนะ
ใช่ไม่ใช่ต่อสู้แล้วจะกบต้องหนีแล้ว
แอลอะไรที่ไม่เขียนว่าไฟนี่คืออะไรไง
โอ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
โอ้ยมันเอาฟันมาแทะฉันรัวๆเลย
โอ้ยฉันก็วิ่งหนีแล้ว
ฉันว่านะจริงญาติเอเลี่ยนนี่น่าจะเป็นตัวกระจอกนะเว้ยใช่ว่าบอสตัวจริงน่าจะเป็นตัวที่ jump scare เราตอนเริ่มต้นนะเห็นไหม
เออจำได้แล้วแต่ว่าไม่ค่อยเด่นเลยตัวนั้นน่ะโผล่มาครั้งเดียวเองอ่ะ
เออแทบไม่ค่อยเห็นเลยโอ้ฉลามจะมองเท่งแล้ว
โอ้ย เออเรามาระวังตัวเรามาระวังตัวเอ้ยฉลามเลือดน้อย
อ่ะช่วยฉันด้วย
โอ้แอบแอบไว้ฉลามแอบแอบไว้ฉลามนะจำทฤษฎีกั้นหายใจแล้วจะหลบผีได้เปล่า ในการหายใจเลย
เฮ้ย
ฉันว่าเดี๋ยวฉันได้ไม่หายใจอีกตลอดชีวิตแน่เลยเนี่ย
เฮ้ย
หรือมันต้องสู้จริงๆอ่ะโอ้ยโอ้ยนี่ไงนี่
อีกทีเดียวฉันก็ตายแล้ว
หนีไปฉลามหนีไป
โอ้ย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 
เฮ้ยวิญญาณคุณปู่เออแต่ว่าไปมีอะไรเอามาสู้ไหมเนี่ย
เออแหม่ทำไมมันดูไม่เหมือนไม่มีอะไรคืบหน้าเลยวะทุกคน
เออมันต้องมีอะไรสักอย่างสิที่ต่อกรกับวิญญาณพวกนี้
ไม่เห็นมีอะไรให้ใช้เลยนอกจากไม้เบสบอลเนี่ย
เออ
เออเนี่ยโอ้โหเดสมอลลี่เลยแหม่
ไม่นะตะเกีบ
ขอรีไวโหและรีไวโคตรแพงห้าสิบ อาจจะต้องตีเครื่องแท่นหรือเปล่าโอ้โหเดี๋ยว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 
เออให้ทำอะไรกันแน่เนี่ย
ขอแอบด้วยดิข้างบนนี้
เออฉันขอกอดด้วย
โอเคก่อเลย
ว่านายกอดยังไง
ปีนดำๆขึ้นมาเออก่อดำๆเอ้ยทำไม อันนี้ตอนนี้คือผีมันจะเหนื่อยนะทุกคนว่าเกมบั๊กปะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวฉันจะลองรีไวล์ใหม่รอบละกันเอ้ยนี่อ้อยนี่ไง ว่าเราสามารถตีได้เว้ยถึงแม้ว่าจะไม่มีเลือด
อ๋อ
โอ้โห เจ้ากบเจ้ากบมาตีตัวนี้ทีสิ
เออฝากตีหน่อย
โอเค มาฉันตีเลยฉันไม่สนแล้วว่าฉันเลือดจะลดแค่ไหนตีเลยตีเลยตีเลย เอ
เอ
เอ้
อ
อ
โอ้โหอ้าวบอสมา
เล่นเลือดฉันเหลืออย่างน้อย
เออฉันก็น้อยเหมือนกันเฮ้ย
ว้ายหายไปแล้วก็ อ๋อนี่ไงมาแล้วโอ้ยระวัง
มาแล้วโอ้ยโอ้ยว้าวว้าว
เราต้องทำอะไรอาจจะต้องหนีนะเพราะไม่มีคำว่าสู้เว้ยอาจจะต้องหนี
วิ่งไล่ฉันเลย
ให้หนีไปไหนล่ะเนี่ย
เออ
อ่ะถ้าตีเลย
โอ้และเงามองอย่างยากเลย
ว้ายเอเลียนโดโดนไล่ตาม
เออจูบฉันเล
อ้าวเดี๋ยวมีตัวหนังสือขึ้นมาทอมอยู่นั่นเหรอ
ย อ่าฮะ
แล้วมาขึ้นอะไรตอนนี้ล่ะเนี่ย
เออฉันตายแล้วนี่ไง
อ้าว โอเคมีเนื้อเรื่องมาทุกคนครับเพื่ออะไรอะทุกคน
โอ้ย
ทำลายแท่น
ทำลายแท่นบูชาหรือเปล่า
อะไรจบจบดีๆ
อย่าบอกนะว่านายจะเสียสละชีวิตตัวเองนะทอม
เออเนาะอาจจะเป็นแบบถ้าเกิดว่าเราทำลายทอมน่าจะไปเกิดหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นเปล่า
อ๋อ
ไม่สนจะขอทำลายเลยนี่แน่ทำลายแท่นบูชา
เออ อ้าวเลือกฉันเปล่าไหม
อ้าวฉันยังไม่ได้ตอบอะไรเลย
อ้าว
อ๋อนี่ไงวีจะพาทอมกลับบ้านเหรอคือเราไม่ทำลายเหรอหรือว่าไง
โอ้ยต้องสู้ และเหลือแค่เราสามคนโอ้ย
โอ้ย
อะไรกันเนี่ย
โอ้ยจะบอด
ไม่รู้ว่าแปลผิดแปลถูกไงขออภัยด้วยทุกคนครับ
ไปไอ้กระโดดขึ้นเลย
โอ้ยแบบเดิมได้
เอ้ยเหมือนเดิมเลยเนื้อเรื่องงงๆนิดนึงคืองงเพราะว่าเราแปลไม่ค่อยถูกเนี่ยแหละนี่ฟันเลยฟันเลยฟันเลยวิ่งต่อวิ่งต่อ
อ๋อ หลบเลยพวกนายหลบเลย
อันนี้โจมตีไม่ยากนะฉันว่านะแล้วก็รอให้ลาวามา pattern เดิมมาเลยเหมือนเกมห้ามนอนหลับเนี่ยเดี๋ยวทุกคนน่าจะเล่นประมาณสามรอบนะถือตีบอสเดสมอลลี่เจ็บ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 
กระซวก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 
โอเคได้สามรอบโอ้
โอ้ยไอ้ฉันเก่งไอ้ไอ้
ย ว้าย โอ้โหเลือดนี่คือโอ้เหลือหยดเดียว
โอ้ยดีนะตะกบยังรอดอยู่นี่แน่เอ๊ะ
เอารอบนี้ให้เดสมอลลี่นะไว้ถ้าไม่เดสนี่คือจะจบแน่นอนโอเ
ซ่าเอ๊ะ
ว่าช้า
เอ๊
ค นายไม่ได้ทำลายแท่นบูชา Your soul belong to me now คืออะไรวะ
เอาแปลภาษาไทยทีเถอะ
ตอนแรกจะแปลไทยให้เราเลยไงสรุปคือเราไม่ได้ทำลายใช่ไหมแท่นบูชาเนี่ยแล้วคุณทอมก็นอนอยู่อย่างนั้นนะเนี่ย
ฉันก็ไม่เข้าใจ